สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ริมทะเลชายหาดสวนกงตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับซึ่งที่นี่นั้นถือว่าเป็นฝั่งอ่าวไทยนะครับแล้วก็ถ้าเรามองไปก็จะเห็นว่าชายหาดในแถบนี้นั้นสีขาวนวลละเอียดทีเดียวครับมองไปก็มีความยาวสุดลูกหูลูกตาผู้คนในแถบนี้โดยส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพประมงชายฝั่งนอกจากนั้นแล้วยังมีอาชีพเกษตรซึ่งเป็นอาชีพเสริมของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นการปลูกแตงโมเพราะที่นี่นั้นมีดินร่วนปนทรายอยู่นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีการเลี้ยงสัตว์ให้เห็นกันอยู่ด้วยจะว่าไปแล้วก็คงจะไม่แตกต่างกับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวประมงในแถบอื่นๆนะครับแต่สิ่งที่มีความสำคัญและพวกเขามองเห็นอยู่ตลอดก็คือชีวิตของพวกเขาผูกพันกับท้องทะเลและพวกเขาพูดครับว่าทะเลคือชีวิต
ยกขึ้น5 โมงบางทีไปนะ ออกไป5 โมงก็ข้าวลบนัว 9 ตี 10 11ลังทีนะข้าวลบ กันนั่นเลยได้มากะทิปั้นก็ได้ ทั้งวันก็ไม่ได้ทั้งวันก็ได้ขนาดนี้ค่ะ
รายได้ต่อวันก็ ประมาณวันพันกว่าบาท ไม่ถึงพันมั้งแต่ว่าพออยู่ได้
วันนี้ก็ได้3-4 พันมีไส้ เป็นเรือไส้อย่างเดียวที่ได้
หมู่บ้านชาวประมงสวนกงแห่งนี้นะครับพวกเขายังเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากโครงการก่อสร้างโรงแยกก๊าซธรรมชาติและท่อส่งก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีโครงการโรงไฟฟ้าจะนะพวกเขาก็ได้รวมตัวกันเพื่อคัดค้านอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามครับฝันร้ายระลอกแรกของพวกเขายังไม่ทันจะจางหายนะครับก็ต้องเผชิญกับฝันร้ายระลอกใหม่นั่นก็คือโครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกสงขลาแห่งที่2ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะก่อสร้างขึ้นที่นี่ครับ
ไม่อยากให้มี ก็เบอร์มันแค่นี้เบอร์ก็อยู่ตรงซ้ำเสียจันคนแล้วนะ คือหากินนี่ คือเขาหากินตอนเช้าข้าวดีกี่ข้าวดีสิบเลย เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเลี้ยงผ้าโลกผ้าล้านกัน
เราคนอาชีพเล่มรวยไปทำอะไร รวยไปทำอะไรนี่แหละเราต้องทำดีกันนี่แหละ เราไม่อยากให้เขาลงไปบ้านเรานี่อุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะ บายขาเรือก็บายนะไม่เหมือนกลางอื่นกลางอื่นก็นั่นลิงไม่เลย ก็ ตีดไม่เลยกลางอื่นตานุ วันเรานี่ไม่บายเนี่ยนะ คนมาท่องเที่ยวก็บาย
ไม่อยากให้มีอยากอยู่แบบนี้ธรรมชาติมันดีกว่า อยากอยู่แบบธรรมชาติชาวบ้านป่าทั้งหมดนี่ ก็อุดมสมบูรณ์เลย
เรากลัวเขาที่มาถึงทำคนเรากลัวไปนั้น พอชาวบ้านเขาไม่เคยเห็นความสำคัญ กับนายทุนนั่นนะเรานี่ ไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลเท่าไหร่
วิถีชีวิตที่เรียบง่ายและสอดคล้องกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์รวมถึงมีสิ่งแวดล้อมที่สะอาดและบริสุทธิ์ทั้งในทะเลและบนบก ทำให้ผู้คนที่นี่ได้พึ่งพาอาศัยมาหลายชั่วอายุคน พวกเขาจึงมีความรักและหวงแหนรวมถึงพร้อมใจกันที่จะอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกเพื่อลูกหลานของเขาสืบไป ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลแห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองและยั่งยืนโดยธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่ก่อเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจผ่านกระบวนการเรียนรู้และต่อสู้ร่วมกันอย่างต่อเนื่องยาวนาน
ทีนี้ก็สมบูรณ์มากคือมันเป็นแหล่งอะไรอ่ะ เป็นเนินปลา
แต่ก่อนมันก็สมบูรณ์เลยแต่ก็เลย โยโย่ก็มันมีประมงขนาดเล็กขนาดใหญ่ประมงพาณิชย์มาจดลาก แต่ว่าจะทำมาหากินไม่ได้ก็เลยไปหากินกันข้างนอก กลุ่มทางกลุ่มก็คือว่าคิด ว่าทำไมถึง ปลามาอยู่ที่นี่เห็นคนมันซัด คือว่าทำสร้าง เอาทางมาปลามาไปล่อปลา
กว่าจะกลับขึ้นมาก็ประมาณ 4-5 ปี เพราะทางเรือของเรือใหญ่กับเรือ ประมงนี่ชาวบ้านนี่มันไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นทางเรือใหญ่ของ อุตสาหกรรมนี่ มันจะขุดร่อง ทำลายหน้าดิน มันก็ ทำให้พื้นทะเลเสีย
บังนี หรือนายรอนีระหมัดยะ ผู้ประสานงานกลุ่มฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งทะเลบ้านสวนกง ผู้ซึ่งยืนหยัดต่อสู้และฟื้นฟูรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งทะเลบ้านสวนกงมาอย่างยาวนานได้บอกกับเราว่าก่อนหน้านี้ที่นี่เสื่อมโทรมอย่างมากสัตว์น้ำชายฝั่งไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านที่นี่ต้องออกไปหากินไกลๆบางครั้งก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันเนื่องจากถูกบุกรุกจากเรือประมงขนาดใหญ่ที่รุกล้ำเข้ามาจับสัตว์น้ำหน้าทะเลบ้านสวนกง ในช่วงที่เรือประมงขนาดใหญ่เข้ามาจับสัตว์น้ำในเขตเลของสวนกงแต่นี้ครับมันสร้างผลกระทบความเสียหายอะไรให้กับ เขตพื้นที่ตรงนี้บ้าง
อ๋อไอตอนแต่ว่าประมง พาณิชย์เข้ามา ทำการจับปลาในบ้านสวนกงตอนนั้นคือว่า ก่อนแต่มันจะทำความเสียหายไปมากคือว่า ตอนนั้นผมก็ได้พยายามคือแบบว่า คือแจ้ง กลุ่มประมงอะไรไปจะมาคือผมทำทุกวิธีทางอ่ะคือจะเพื่อจะปกป้องเล่นี่ ตอนนั้นได้แจ้งตั้งประมงเขาก็บอกว่า ตอนนี้ก็คือว่าไม่มีงบอะไรเนี่ย ผมก็เลยเอ๊ะถ้าว่าอยู่ปะนี่ไปไม่รอดแต่ว่าแต่มันทำความเสียหายตอนนั้นก็คือว่า เมื่อในบ้านสวนกงของผมนี่คือว่ามันจะมีแหล่งสำคัญอยู่ 3-4 แห่งมาแหล่งสำคัญตรงนี้หมายถึงว่าดอนปู ดอนปลาแล้วก็มันมีสากออย ถึงไอ้ตรงนี้มันเป็นเตแต่ว่าคือปลาจะมารวมกันจะมาฝักไข่แล้วมาอนุบาลตรงนี้ ถึงเพราะว่าประมงพาณิชย์เข้ามาทำลายตรงนั้น คือมันเปรียบเสมือนกับประมงพาณิชย์เปรียบเสมือนกับรถไถนา คือมันจะพลิกหน้าดินไปเลยพอมันทำตรงนี้ปลาก็อยู่ไม่ได้ คือปลามันจะอยู่สเปสปาเม็ดเราเนี่ย
ครับคือความอุดมสมบูรณ์การ เสียหายไปเลย
ความอุดมสมบูรณ์ตอนนั้นนั่นคือว่า มันก็ยังพอได้หากินได้เลย คือได้แบบว่าหากินแบบว่า ทำตายโรเรเลยคือพ่อมังไม่พ่อมัง ก็สุดท้ายเลยก็คือว่ามันอยู่ไม่ได้ไง เพราะว่ามันหากินได้ของเก่าที่ได้ยั่งคือของที่มันมีแต่มันเกิดมาแล้ว แต่มันไม่สามารถอนุบาลสัตว์น้ำแต่ว่า ไอ้ตัวไม้ขวักตัวไม้ขึ้นมาได้เพราะมันไม่มีเตพึงเพราะมันได้ทำการกวาดได้ความการไถ ทำการขูดหน้าดินโดยอวนลากอวนรุ่นโดยเฉพาะอวนลากโกนี่ไอ้ตัวนั้นรายนั้นพอมันเอาแม่พันธุ์พอพันไปหมด ไอ้พวกนี้ก็จะเอาปลาใหญ่ๆมา ถึงว่าอวนรุ่นนั้นจะเอาหมด อวนรุ่นนี่หมายถึงว่าเรือลำขนาดใหญ่17 18ว่า มันจ่ายไฮดรอลิกจ่ายขั้นแต่ว่ายาวกลางออกไปสองอัน ทำการรุ่นคือมันเอาทั้งหน้าดินหน้าน้ำ คือจะเอาหมดเลยพวกนี้จะมีโซ่ปาดหน้า มันก็ไถหน้าอะไรแบบนั้นแหละ ไถหน้า คือสัตว์จะอยู่หน้าน้ำหน้าดินปลาเหล็ก ปลาเคยปลาแต่ว่าคือกำลังแต่ว่าที่แพร่พันธุ์ไปเลยคือว่าหมดพวกนี้จะจับไปเกลี้ยงเลยครับ
ถ้าเปรียบเทียบก่อนหน้านั้นความอุดมสมบูรณ์ของเขตเลในแถบนี้เป็นแบบรือมั่งครับ
ที่ตำบลนาทับ หรือว่าตำบลลิงชั่นตำบลใกล้เคียง คือว่า ได้มาทำการหากินตรงนี้นี่แต่ว่าอวนลากได้ทำลายไปเดียวนี่
ครับ
อวนลากได้ทำลายมันก็คือว่า มันจะมีชื่อเสียงในด้านเดียวว่าพวกปลาใหญ่ๆพวกปลากลางน้ำเช่นอินทรี
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ปลาไอ้ขุด
ครับ
และปลาหน้าดินก็มันมีก็ เป็นพวกปลาบีนบางเนี่ยแต่ก่อนคือเขาจะมีเครื่องมือแต่ว่า
อ่า
แบบใช้เบ็ดคือเอาเฉพาะปลาตัวใหญ่ๆ
ครับ
คือว่าไอ้ประมงพื้นบ้านนี่สัตว์เล็กนี่เขาจะไม่นิยมจับกัน
คือเล่นได้ว่าสร้างเนื้อสร้างตัว
โดยทะเล
คือ หากินจากในเล่แล้วไปเจอดินบนดอนได้ปะนั่นนะครับ
ครับ ใช่ คือเล่นี่เรียกว่าชีวิตของ คนเทพนี้ก็ว่าได้
ในช่วงเทเรือประมงขนาดใหญ่ข่าวมาเข้าใจว่าในช่วงนั้นก็มีผลกระทบกับชาวบ้านมากมายกระทบกับครอบครัวกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่แต่ว่ากระทบนี่มันกระทบปันปือมั้งครับ
มันกระทบเลยเพราะว่าคือว่า ชาวเล่นี่คือว่าต้องหากินเล่อย่างเดียวดอก คือหากินเล่พร้อมด้วยทำหน้าเล็กน้อยคือเอาไว้กิน เขาหากินเล่อย่างเดียวมันถึงว่าถ้าว่ามาทำให้กระทบมันก็ว่า มาลากน้ำส้นเล่ได้ปะเนี่ยมาพลิกหน้าดินในเสียหายนี่ พอมันเสียหายไปเลยถึงกับพวกเล่ ส่วนใหญ่เลยมาคือเขาจะเรียนมาหน่อยเขาจะทำงานนอกก็ไม่ได้ ถึงงานโรงงานก็เขาไม่ค่อยทำกันหรอกเพราะเขาว่ามันได้หน่อย คือว่าพวกเล่มันชินชาชินกับความสมบูรณ์ไง
ผมถามบางคนเนี่ยเขาบอกว่ามันกระทบถึงขั้นว่าต้องย้ายไปทำกินที่อื่นต้องทุมเททำกินเทเดิมตรงนี้แล้วก็ไปหากินตรงอื่นพนันเลยครับ
ครับไอ้ช่วงนั้นมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ คือว่า ตอนเรือประมงพาณิชย์บุกรุกตอนนั้น คือว่ามันพลิกหน้าดินหมดเลยมาถึงชาวบ้านก็ไม่รู้แก้ปัญหาพื้นเลย
ครับ
ก็มานั่งกลุ่มกันว่า พอเราออกไปเลยจะมาออกมาถึงว่านี่ไม่ คือไม่พ่อเบอร์ตาพูดภาษาบ้านเราว่าไม่พ่อเบอร์แล้ว
ครับ
ถึงว่าเราจะมานั่งคิดเวลากลางคืนกินน้ำชาว่างๆมานั่งคิดว่าไอ้ทำคือกันดี ถึงว่ามันมีข่าวลือว่า ข่าวเซงวัดนุ่นแหลมสมิลาบอกนี่
ครับ
ข้างนู้นแล้วมีอะไรมี สาคอซิลมามี
อ๋อ
เพื่อแสดงว่า มันต้องสมบูรณ์
เออ
พวกเราก็เลยไปอยู่ที่นู่นกัน
อ๋อ
ไปตอนไปอยู่กันแรกๆกัน ลำบากแต่ว่ามันสมบูรณ์จริงมันแต่เขาว่าแหละคือออกไปว่างก็ได้พัน
อ๋อ
2,000 3,000
ครับ
คือสมบูรณ์มากที่นู่น
อืม
หลังจากบ้านเรานี่คือว่าหมดไปเลยแล้ว
ครับครับ
จะ ไปอยู่ได้สักอาทิตย์ เบี้ยได้มาจริง พ่อมาเล่ในเช็ค ในได้แต่ว่าเขียนไว้
อืม
ว่าได้เท่าใดเท่าใด เล่ไล่เล่ได้มาว่าบ้านเราแต่ว่าพ่อมาเล่คำนวณได้จ่าย
อ๋อ
ปรากฏว่า มันต้อง ส่วนหนึ่งกันเสียให้กับ ที่เราไปอยู่
ครับ
อีกส่วนหนึ่ง เสียให้กับทางบ้าน
อืม
ถึงอีกอย่างหนึ่งครอบครัว ต้องแยกเป็นสองครอบครัวคือสองหม้อข้าว
อ๋อ
ทางบ้านไม่มีความอบอุ่น
ครับ
เพราะ7 วันกลับวันหนึ่ง
อ๋อแล้ววันไหนครับ
รับวันพฤหัส
อ๋อ
คือรับวันพฤหัสนี่คือตอนค่ำนะ
ครับ
หลังจากเสร็จการเสร็จงานรับวันพฤหัส
ครับ
พอวันเที่ยงหลังจากทำการ คือทำศาสนกิจคือทำละหมาดเสร็จเลยก็
อ๋อละหมาดละหมาดวันศุกร์เสร็จ
มาเลย ครับ
ออกแล้ว
ครับซึ่งตอนที่อยู่ที่น้องบ้านเรา มันก็นุกแหละเวลาได้ยัน
ครับ
เวลาได้เราหากินเราได้ดีมันนุก
คือถ้าแรงถึงรายได้ได้ดีว่าแต่มีแต่ได้แต่นี้
เพราะทีนี้มันเละตุ้มเป๊ะมาแล้วไง
เออครับ
มัน ทีนี้มันพังมันแหละเลยไปหาทีโน
ครับ
มันได้ดีแต่ว่า พ่อนอนนี่ เพราะว่าสมัยนั้น คือมุงไรเราก็ไม่มีไง
อ๋อ
คือว่านอนตากยุ่งถึงกับยุ่ง ที่ ตอนนั้นมันอยู่ที่ตำบลเขาลูกจ้างไงวะ
ครับ
ตำบลเขาลูกจ้างมันเขตอำเภอเมืองเลย
ครับ
ถึงตอนนั้นก็มันมีโรงงานมั่งเลยมา
ใช่ใช่
โรงงานมันทำตาพุทธเลย ยุ่งครบแล้วว่ามัดเลย
อ๋อแล้วนอนตรงไหนอะครับ
นอนเตะหาดทรายเนี่ย
ตรงนี้หาดทรายแบบนี้
นอนหาดทรายมันเนี่ยนี่
อ๋อ
ก่อไฟใช้วิธีก่อไฟลายยุ่งพอคุณตอกก็คือว่าเปียก
<laughs>
เล็กไม่ได้เลย พอเราไม่มีวันพักไง
อ๋อ คือเรียกว่ามันชีวิตลำบากมากเลยนะ
ลำบากอย่างแรงเลยถ้าว่า ให้ ย้อนรับอีกที่สั่งลูกสั่งหลานเลยว่าอย่าไปพบเลยกับชีวิตแบบนั้น
อืมคือตั้งมดเตโจดเอ็นลิบลิบไปปลานี่ไปปลานู้นมัดอ่ะ
ทั้งหมดเลยนอกจากคนที่เป็นโรคคือคนแต่ว่าเขาออกเล่ที่บ้านได้เรือเล็กๆนะเขาไปไม่ถึงใช่ไหมเรือแต่เขาพายแต่กันพายกันยัง
อ๋อ ครับ แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนอ่ะ
ที่เป็นจุดเปลี่ยนนั้นไอ้ตอนนั้นนั่น คือที่เป็นจุดเปลี่ยนนั้นมันจะเป็นความลำบากมากว่า ความลำบากแล้วก็มันเกิดความคิดว่าเอ๊ะ นี่เราร่อนรีพระนี่จรแบบนี้
อืม
เหมือนเลยกับ ปลาไม่มีเทอยู่
อืม
เราไปคิดถึงชีวิตปลาหน่อยนะ
ครับ
ปลาแสดงว่าปลาไม่มีเทอยู่เลย เราวันเทอยู่มี แต่ว่าเราถูกบุกรุกหรอก
อืม
ถึงปลาก็เหมือนเลยปลาเทอยู่มันมีแต่ว่ามันถูกบุกรุกเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็เราก็เล่สังเกตเลยว่า ทำไมเขาถึงถอดแหริมลิงได้
แค่ไหนครับ
เขาถอดแหริมลิงได้เขาเวียงแหริมลิงเนี่ย
อ๋อ อ๋อตรงนี้
ทำไมแต่เขาเวียงแหริมลิงได้ทั้งนั้นแต่ริมลิงนี่ มันไม่น่าจะมีปลา ครับไปเล่เขาใจ แบบอุยำใช่ไหมเอาตั้งปลามาปัก
ครับ
ทำลมให้ปลาอยู่
เออ
อันนั้นคือจุดประกายเด็ก ทำลมให้ปลาอยู่ก็เราเกิดคิดขึ้นมาเอ๊ะแสดงว่า
อ๋อ
เราสร้างปลาให้บ้านได้
อืมอืม
นั่นคือเกิดจุดประกายแสดงเราต้องสร้างปลาให้บ้านได้แน่นอนเลย
อ๋อหลังจากนั้นกันลบมาคุยกันในทีม
คุยกันเทนูเลย
คุยกันในนู้นเลย
คุยกัน เราต้องรับไปทำที่บ้านอะไรสักอย่างเลย
ครับ
ก็ตกลงว่า คุยกันได้เลยก็กลับไม่หมดกันนะกลับกันบางส่วน
อ๋อ
กลับไม่หมดคือไปทดลองก่อน
โยปลาโนมัง
ยกร้านกันกลับมาบ้าน บางส่วน
ครับ
กลับมาตอนนั้นก็เริ่มทำ แบบชาวบ้านมีบาทสองบาทก็คือลงขันกันไปใช่ไหม
อ๋อ
ทำมาอยู่ประมาณ4-5 เดือนนะ4-5 เดือนนั้นก็ทดลองเลย
อ่าอ่า
ทดลองโดยการตกเบ็ด
ได้พ้นไหม
มันมีทั้งปลาอังโจทั้งปลายกาว
อ๋อ
งงที่นี่ชาวบ้านงงจริงนะ
เออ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 
ชาวบ้านงงชาวบ้านว่าอะไรวะ อังโจไก่กาวนี่มันสูญพันธุ์ไปแล้วคือว่า
ครับ
แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ว่าได้
อืม
อันนี้ก็
เอาออกจากฟังไปไกลไหมเตะตั้มไหม
ออกจากควังไปประมาณ500 เมตร
อ่า
คือทำแบบชาวบ้านก่อนว่า ออกไปไกลแดนไม่ได้ <laughs> ความสามารถไม่มี
ครับ
ออกไปจากบ้านประมาณ500 เมตรก็ พอตกเบ็ดก็อ่ะ ปลามีแสดงว่าปลามันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องการเทผัก
ครับ
แล้วก็เทเกิดเทเคย
อืม
เทอนุบาลลูกของมัน
อืม
ของเราก็เลยสร้าง ของบอบต.คือเริ่มมาตอนนั้นเริ่มเลยคือเริ่มเอาจริงเลย ไปเก็บ ลูกยาง
อืม
ไปขอลูกยางตำร้าน
ครับ
ไปขอคือทำทุกวิธีทางเลยว่า
อืมยางล้อรถนี่นะ
ยางล้อรถทำทุกวิธีทางแต่ว่าที่เรียกไอ้คนสวนกงนั่นแหละลกมาที่บ้านมาพัฒนาบ้านเกิดตรงนี้แหละให้ได้
อ๋อ
ทำเรื่อยมาเรื่อยมาจนตาว่า ได้ผลดีชาวบ้านก็ไม่ไปไหนหรอกนี่เดี๋ยวหากินกันตามนั้นเลย
เอ อ ครับนี่เป็นเทมาของกลุ่มอนุรักษ์
ที่มาของกลุ่มอนุรักษ์
เต็มเจออะไรนะครับ
กลุ่มฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากร ชายฝั่งบ้านสวนกงหลังจากฟื้นฟูทะเลเสร็จแล้วมา ของเราว่าคนเล่นี่ เวลาวางจังเลย
เออ
คือว่ามาเพื่อคือว่า เวลาวางครึ่งวันสามารถจะทำอะไรได้ของลุยถึงกับพื้นเทดินของเราจังงู
อืม ครับออกเล่ไปให้เจ้า
เราเล่ง่ายเช้า
พอช่วงใกล้ๆก็เริ่มว่างแล้ว
เริ่มว่างถ้าวางวันนี้ไม่ไหวแน่
อืม
ตกลงว่าคิดกันว่า บ้านเรานี่มันเป็นเขาเรียก ดินทรายขาว
อ๋อ
ดินทรายขาวถึงกับทดลองเลยปลูกมะม่วงหิมพานต์มะม่วงนู้นปลูกไม่ได้การ
อืม
ก็ตกลงว่า มันมีไอ้ชนิดหนึ่งแต่ว่า อะไรใหม่กระดาษเนี่ยยูคาลิปมัน
อ๋อยูคาลิปตัส
เขาว่ายูคาลิปขึ้นเป็น
ครับ
พวกเราก็ส่งตัวแทนกลุ่มไปศึกษา
อืม
พอไปศึกษาไม่ได้การยูคาลิป
อ๋อไม่ได้พ้นกัน
มัน ไม่ได้การมันขึ้นแต่ว่ามันกินมาย่ามาคือทำลายสภาพดิน
คือ ดินในแถบนี้เป็นดินปันเปลือครับ
มันเป็นดินรวนดินทราย
อ๋อดินร่วนปนทราย
เวลาร้อนก็มันแรง เวลาร้อนแรงมาก ก็ต้องลงมาไปได้ไปพบ ที่ชะลุงพบกฐินเทพา
อ๋อ
พบกฐินเทพาตอนนั้นก็เลยทำการ ให้ทางกลุ่มทำก่อนตอนนั้นทำ คือโลกคนเสียร่อยตอนโลกก็จนกระทั่งว่า เสียปีได้จ่ายซอย ได้ขายบางคนขาย บางคนก็ทำบ้าน
อืม
ทำโรงรถ
ครับ
คือสิ่งที่ เป็นอาชีพเสริมกับสิ่งหนึ่งเหล่าเนี่ยมันมาแบบฟลุกๆอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ เรียกว่านอกจากกิจกรรมในเล่ที่เราไปหากินกันอยู่ทุกวันแล้วก็ยังมีอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
อยู่บนบกบนดอนเทพานมานี่ชาวบ้านได้ร่วมกลุ่มกันได้พูดคุยกันซึ่งเรื่องของการฟื้นฟูและอนุรักษ์ได้ทำอะไรกันมามั่งแล้วครับ
ก็ที่ผ่านมาคือนั่นแหละทำปะการังอะไร ทำปะการังเทียม แล้วก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆ หน่วยงานต่างๆคือว่าใครรู้จักอะไรก็ไปตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
เมื่อกรณีแต่ว่าชาวบ้านต้องการ แต่ว่าของแต่ว่ามาทานนี่ต้องการโถอะไรแบบนี้
อ่า ครับ
โถก็ไปประสานกับอบต.มั่งประสานกับ ตอนนั้นกันมันมีทหาร ของเรือภาคที่2ของสงขลาเนี่ย
ครับ
มาช่วยสนับสนุนงบประมาณของชาวบ้านกัน
อืม
เพราะตอนนั้นเขาเห็นเลยว่าชาวบ้านทำกันจริง
อืม
ได้ผลเขาก็เลยสนับสนุนงบประมาณมาเป็นโท300ลูก
อืม
ตอนนั้น แล้วก็ พอมาที่หลังสุดนี่คือ มันก็ย้ายไปเรื่อยๆคือประมงเห็นความสำคัญ
ครับ ครับ
ประมงเห็นความสำคัญประมงก็เลยลงแบบปะการังเทียมเป็นแท่งสี่เหลี่ยม
อืม
ลงมา700ลูกครั้งแรก
อืม
พอมาครั้งที่สองก็อีก700ลูก
ครับ
ก็มันเป็น1,400ลูก
อืม
ตอนนี้ก็คือว่าได้กระชับแน่นเปรี้ยคือว่า
อืม
ที่อาศัยของปลาที่เกิดที่ไข่ที่อนุบาลสัตว์น้ำมันคือว่าตอนนี้รู้สึกว่า ยังเต็มทีเลย คือว่า ใช้ได้เลย
ในช่วงที่ตั้งกลุ่มมาและก็ผ่านระยะเวลามา16 ปีนี้มีได้ไปต่อต้านคัดค้าน อะไรบ้างครับในอดีตที่ผ่านมา
ในอดีตที่ผ่านมาก็มีการคัดค้านโรงแยก กาเตตำบลตลิ่งชันนะ
ครับ
แล้วก็คัดค้านนายทุนอะไรมันเนี่ย เกี่ยวกับเมื่อว่าเราทำอะไรมันเนี่ย
ครับ
ทำของแต่ว่าเป็นแบบ ทำลายธรรมชาติ คือว่าบางที่ก็บางนายทุนเขาละเมิดสิทธิ์ของชาวบ้านอะไรแบบนี้
ครับ
คือพยายามให้ความรู้กับชาวบ้านโดยตลอดเลยว่า ทำไอ้นี่ไม่ผิดนะอย่าทำรุนแรงเกินไปอย่างนี้นะทางกลุ่มก็ต้อง
ครับ
ขวนขวายหาความรู้ไงมันก็การละเมิดสิทธิ์อะไรบอกเนี่ยเราต้องมีไว้
ครับ ครับ
เพื่อจะสอนรุ่นต่อไปต่อไป
ครับ ชาวบ้านนี่หัวแข้งกับนายทุนแต่ตึงไม่กลัวครับทำแบบนี้
ไม่รู้ยิ่กลัวไปใส่เลยเราทำไม่ใช่เราผิดที่
ครับ
คือชาวบ้านนี่ทำไม่ผิด ผู้ที่ผิดคือนายทุน เพราะว่า ชาวบ้านไม่เคยไปทำร้ายนายทุนเลย
ครับ
มีแต่นายทุนมาทำร้ายชาวบ้านมาหลอกชาวบ้านแบบโน้นแบบนี้ คือชาวบ้านในส่วนใหญ่แล้วจะโดนหลอกตลอดเลย
ครับ
เมื่อก็ได้ชินโรงแยกกัน แต่ก่อนก็ว่า ระดับผู้นำก็มาบอกว่า ให้เขาสร้างไปเถอะ
อ่า
เพราะว่าเราจะได้จ่ายแก๊สถูก
ครับ
เขาจะต่อสายมาให้ที่บ้านเลย
<laughs>
การแก๊สและจ่ายแก๊สทำไรก็ว่า
เออ
อันนั้นคือของแต่ว่า ระดับผู้นำเลยก็ว่าเขามาบอกกับชาวบ้าน
ครับ
ถึงชาวบ้านบางกลุ่มก็เชื่อบางกลุ่มก็ไม่เชื่อแล้วแต่วิจารณ์กันต่างๆหน้าใช่ไหม พอเซ็ตสุดท้ายแล้วก็ ฮอกเฟน คือยังจ่ายแก๊สแพงกว่าเดิมแต่ว่ารุ่งเยกไม่มีที่ไหนยังถูกกว่าเลย
ครับ ครับ
ถึงงั้นแล้วไม่รู้มันเป็นอะไรเป็นการโลกชาวบ้านเป็นความสลดใจ
ครับ อืม
นี่คือทั้งหมดของรายการดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติชมและแนะนำรายการได้ในหลายช่องทางด้วยกันนะครับในสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่ที่นี่นะครับหมู่บ้านชาวประมงสวนกงยังคงมีเรื่องราวและวิถีชีวิตของพวกเขารวมถึงแนวทางในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติมาให้ได้ชมกันต่อพลาดไม่ได้ทีเดียวครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ